โปรดทราบผู้โดยสารโปรดเดินทางไปกับขบวนรถด่วนเลขที่ 85 กรุงเทพปลาย
การเดินทางของเรากำลังจะเริ่มขึ้น แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่า เราจะไปที่ไหน เรารู้แค่ว่า ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟไปที่เชียงใหม่ ทริปนี้เรามาเที่ยวคนเดียว เหตุผลก็คือ แค่อยากออกไปนั่งโง่ๆคนเดียวไกลๆที่ไหนสักที่ ไม่ต้องมีคนมารู้จัก ไม่ต้องมีอะไรมาคิดในหัว ตัดสินใจการเดินทางด้วยตัวเอง ไปแบบไม่มีกำหนดวันกลับ รู้เพียงแค่ว่า เราออกเดินทางมาตามความฝัน